หมด คิดว่างั้นนะ จริงๆวงแดงมันไม่ควรจะมีปืนพวกนี้มันเอามาทำไมเนี่ย พี่ก็ส่งพี่ก็สวนในปืนเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอามาทำแพ้อะไร แทนที่จะให้ปืนดีๆอ่ะ ว่าไหมทุกคนคิดเหมือนผมปะ ให้มาทำไม ไร้สาระมาก หมดแล้วมั้งของ ไม่น่าเหลือแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่แต่ก็ใช้ไปเขาอุตส่าห์ให้มา เอ้ยออกไปสิ เขาอุตส่าห์ให้มาแล้วก็ตะโอ้ ใช้ โอ้ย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  ยังมีชีวิตอยู่ ไอเวน ไว้แล้วซะ ปืนเกือบหัก อุ้ยใครยิงจากข้างหลัง จะไปไหนลูก ไหลเก่ง ไหลเก่งจังเลยลูก ลูกมาจากไหนเนาะ ยิงพ่อซะเกาะเหลือครึ่งนึงเลยนิสัยไม่ดี โอ้ยเพื่อนได้หัวแฝดแน่นอนแม่นขนาดนี้ ว่าแต่เพื่อนมันอยู่ไหนวะ ไม่ไว้ใจเว้ย โอเค เกาะลูกอันนี้เยอะกว่าขอนะ เป็นเคาะอันนี้ก็น่าสนแต่ว่า มันคงไม่มีเวลาเคาะขนาดนั้นหรอก ขึ้นไป แต่บาเลตนี้ก็น่าสนนะเอาไว้เคาะ ทิ้งไปตรงนี้รำคาญ มาลูกไม่สน อันนี้ก็ทิ้งไปเลย ได้อาร์คมาด้วย อิจฉา ไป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 ช่วยกันนะ โอ้เยี่ยม เพื่อนก็ไปถึงนู่นแล้วไอ้นี่ยังฟาร์มอย่างนี้อยู่เลย ไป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  เฮ้ย โอ้ ไม่น่านั่นเลย กดขวาค้างมันเลยยิงไม่ค่อยตรง อ่าฮะ วาย โอเค ข้าเห็นเจ้า แหม มาจากไหนวะ Don't have a ของอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม Don't have a ของอ่ะ โอ้โห ขอบ้าง จะเยอะไปไหนเนี่ย ใครฮือใครฮือ ฮืออะไร มีปัญหา เอาเรื่องเอาราวได้ปะเหนียวเลย โอเค เจอสักทีกิฟนอน ชอบใช้กิฟนอนมากกิฟตั้งนะครับ มันจะได้ไม่ค่อยเบ้ซ้ายเบ้ขวา แต่ว่ายิงไปมันก็เบ้อยู่ดี เพราะว่าเมาส์ผมมันกระจอกไง น้อยใจตัวเอง <laughs> เอามากัน ไม่รู้จะไว้ทำเหมือนกัน เก็บไปก่อน เผื่อเขามีกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ มีปลายสไนไหมเนี่ย ไม่มีเหรอ ไปดีกว่า อยู่ในวงแล้วนี่หว่าลืมไป ไปไปเจอกันที่อื่นต่อ
二号不要点，我过来支援。倒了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 ，狙死了狙死了，死死的。
หาย
咱们的上面好像有把重狙，我们往上面跑吧，这不是安全区了。
เอ้ยไม่ก่อนก็ได้ ฟังไม่ออก พูดอะไร
就我们刚才待的那个位置，有一把 M200。快走快走！
哦，我看到了，有人飞了，SW240，我们正对面一只鸟，两只，两只，现在两只鸟了，
ไม่รู้ฟังไม่ออก
鸟落了，鸟落了。
ไม่ฟังไม่ออกไปดีกว่า เก็บของแล้ว
你们先别用爪钩了，我这边全是人。
อ้ายบอกว่าฟังไม่ออก <laughs> โอ้ แล้วเพื่อนนี่ก็ไปไวมากเลย
倒一个。
<laughs> เมื่อกี้ยังพูดไทยปะต่ออีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเอาเรื่องเว้ย
死一个。
ไม่ธรรมดาอ๋อไม่ธรรมดา ผมกำลังไปเพื่อน รอสักประเดี๋ยว
Attention everyone. This helicopter will only stay for a short period of time. There are 4 seats. Please board as soon as possible. I repeat, there are only 4 seats.
ยังไง
Please board as soon as possible.
78，他不可能上得了飞机了。
<laughs> ตายซะเองมาไม่ถึงหรอก <laughs> โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณมากที่ทุกคนที่ดูแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไม่ช่วยหรอกก็ได้ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรไม่เขินว่ะโอเคทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ